เกตสวัสดีค่ะ เกตสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมื้อนี้นะคะเราก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะคะเนาะมื้อนี้นะคะ เกตก็มีแนวทางนะคะ มาฝากของ FC ทุกคนนะคะ เป็นแนวทางของปู่เฒ่าวาริชนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ปู่เฒ่าก็ให้429นะคะเนาะงวดนี้นะคะเราก็ตามต่อกันแล้วกันนะคะ เพราะว่าปู่ว่าปู่มั่นใจนะคะ เข้าบนเข้าล่างกันเลยนะคะ เพราะว่าปู่บอกว่าให้เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะ ก็ขอให้ FC ของเกดนะคะลองเอาไปพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ แนวทางมีเขามีหลุดนะคะ ที่เกดได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางของปู่เฒ่าวาริชไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าปู่ให้ตัวใดย้ำตัวใดเนาะค่ะ
ค่ะ นี่แหละค่ะ แนวทางของปู่เฒ่านะคะวาริชนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ 429นะคะแต่ว่าเลขล่างกระลุดเนาะค่ะเนาะเลขบนกระลุดเนาะค่ะ ปู่ว่านะคะ ปู่ว่าบ่เข้าเลยนะคะ กะงวดนี้นะคะเฮาก็ตามต่อนะคะกะสิเข้าสิหลุดก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าเกดได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ นี่แหละค่ะงวดที่ผ่านมานะคะ เนาะเฮามาเบิ่งงวดต่อไปกันเลยนะคะ นี่แหละค่ะ งวดของปู่เฒ่านะคะ งวด แนวทางนะคะ ของปู่เฒ่าวาริชนะคะเนาะ งวดวันที่1 กรกฎาคม 2565 นะคะ ปู่ให้ 130 463 บนนะคะ ล่างนะคะ มี 18 30 85 09 นะคะ นี่แหละค่ะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิงเลยนะคะ แนวทางของปู่เฒ่าวาริชนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่ชอบนะคะก็ตามนะคะ ท่านใดขัดก็ผ่านนะคะ เพราะว่าเกดก็เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ก็ขอให้ FC นะคะ ของเกดนะคะ เอาไปพิจารณาเอานะคะ บน 130 463 ล่าง 18 85 30 09 นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ปู่ว่างวดนี้นะคะบ่มีหลุดบ่มีพลาดนะคะ เข้าบนเข้าล่างกันเลยนะคะ สังเกตนะคะ ข้างบนนะคะ 30 ข้างล่างก็30 นะคะ นี่นะคะ แนวทางของปู่นะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดหัวใจ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะ สำหรับ FC นะคะ ที่เพิ่งเขามารับชมรับฟังนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อจะไม่พลาดตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางช่องแม่เกดพาโชคนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แนวทางของปู่เฒ่าวาริชนะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ เกดก็ขอให้ FC ของเกดทุกคนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ สุผู้สุคนนะคะ สำหรับท่านใดชอบนะคะ ก็รีบไปหาจับซื้อไว้เลยนะคะ เดี๋ยวสิเข้ากับเลขดัง เลขอั้นไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ เพราะว่าปู่ก็ได้ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ มักบ่มักค่อยว่ากันอีกทีนะคะ เอาไว้ถ้าไปแนมเบิ่งนะคะ ว่างวดวันที่ 1 กรกฎาคมนี้นะคะ เลขของปู่เฒ่านะคะ จะเข้าบนเข้าล่างตามที่ปู่ได้เว้าบ่นะคะ แคปไปเลยนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปแล้วก็แล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้รวยทุกคนนะคะ ถูกหวยรวยไปด้วยกัน